เข้ามาแล้วห้องแอร์ด้วย อันนี้อยู่กับบรรยากาศรอบๆนี่เราจะให้ดูกันไปก่อนนะฮะ ดูกันไปก่อน เอ่อทำอะไรครับพี่
อ้าว
ผมรบกวนหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูมวยอยู่เหรอพี่
<laughs> ดูปลาเกียวอยู่ครับ
ปะเกียวปะเกียว เดี๋ยวเดี๋ยวปิดสักครู่ได้ไหมขอรบกวนรบกวนเวลานิดนึงเพราะว่ามาตะลุยอีสาน
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้
มาเที่ยวอีสานทั้งทีอะพี่
ครับ
เขาเรียกว่าของดี ของดีโคราชอีกอย่างหนึ่งแล้วกันเพราะว่าดูดิ เพราะว่าผมเห็นรูปที่พี่เขาถ่ายนะฮะทางพี่เดย์เขาถ่ายไว้ว่ามีรถสะสมมีอะไรก็เลยสนใจที่จะมานะครับ ซึ่งถามว่าตอนนี้ไม่ขายแล้ว พวกนี้
ไม่ขายครับ
ไม่ขายแล้วฮะ
ไม่ขายครับ
แล้วปกติขายไหมครับส่วนใหญ่
ก็จะเป็นรถบ้านครับที่ขายฮะรถรถบ้าน
อ๋อรถบ้านๆ
รถบ้าน
แล้วปลาวานนี่นะปลาวาน
รถใช้งานอันนี้บังลมไฟเลี้ยวบังลม
ไฟเลี้ยวบังลมแพงใช่ไหมพี่
แพงครับ
กระแสมาเนาะสวยสวยมากสวยมากคันนี้สวยมาก
กำลังมาเลยครับช่วงนี้
ขนาดผมไม่ใช่คนเล่นสี่จังหวะยังว่าสวยนะฮะวัยรุ่นน่าจะชอบนะครับ ส่วนแต่ละคันนี้เป็นยังไงบ้างฮะสะสมนานไหม
ก็หลายปีครับ หลายปี
หลายปีเลยเหรอฮะ
หลายปีเลยครับกว่าจะได้แต่ละคัน
แต่ละคัน ถ้ามูลค่ารวมๆนี่โอ้เยอะไหมพี่
โอ้
แต่ละคันละคันละคันกว่าจะจบอะ
หลายแสนครับ
อ่ะแค่นี้ใช่ไหมหลายแสน
ใช่ครับหลายแสนครับ
ดูกันไว้นะครับทุกๆคน ซึ่งไอ้โปสเตอร์ข้างหลังนี่ก็ถือว่ามีความโดดเด่นเอามากๆนะฮะ หาดูยากนะครับในปัจจุบันที่อื่นไม่มีนะพี่เนาะ
ไม่มีนะครับ
ผมรู้สึกว่าผมไปสำรวจไปหลายที่มารู้สึกมันไม่มีเลย
หายากครับ ส่วนมากโชว์รูมเขาจะทิ้งครับ
อ๋อโชว์รูมทิ้งเหรอฮะ
เขาเขาจะทิ้ง
ส่วนใหญ่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก็หลักหลักพันนะฮะ
หลักพันเลยนะฮะ ถึงมีคนมาถามซื้อหลายพันก็ไม่ขายเหมือนกัน
ไม่ครับ
<laughs> อะไรอะไรกันเนี่ยท่านผู้ชมอะไรเอะอะไรไม่ยอมขายเลย โอ้โห แต่ละคัน ซึ่งมีอยู่คันนึงนะที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือผมชอบคันเนี้ย ที แซด เอ็ม เนี่ยดูดู ที แซด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้ทางพี่เดย์เขา confirm ว่าเดิม
คันนี้เดิม เดิมยันลมยางก็ว่าได้ครับ
อ่ะ
เพิ่งเพิ่งวิ่งได้สองพันกิโลครับรถคันนี้
สองพันกว่าโล
จากโรงงานครับไม่ไม่เดิมจากโรงงานนะครับ
จริงเหรอฮะ ไม่เดิมโรงงานทุกอย่างเดิมๆโรงงานนะฮะ โอ้ย จริงเหรอครับเนี่ย มันเป็นบางคนเขาเชื่อหรือเปล่ามันใช่ไหมเนี่ยมันเขาคิดว่าเรา
ดูนะครับ ไม่
เดี๋ยวกันนะสักครู่ อืมสองพันแปดนะฮะสองพันแปดร้อยสองโลนะครับ ของจริงใช่ไหมฮะ
ของจริงครับ
เครื่องนี้แสดงว่าเครื่องภายในนี่คงจะกิฟมาก
กิ๊บครับ
ๆ อันนี้คือปั๊มเบรกจานเบรกทุกอย่าง
เดิมครับ สีเดิมโรงงานหมดทุกอย่างครับล้อ
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ล้อสวย
สีล้อเดิมยางเดิม
ไม่เคยไม่เคยผ่านการงัด
ไม่เคยผ่านการงัดครับ
โอ้โห พี่ไปหามาได้ไงเนี่ย
อันนี้ก็จอดอยู่ตามใต้ถุน
โอ้โหวิ่ง สองพัน กว่าโลดูชุดสีแฟริ่งนะฮะไม่มีแบบแตกร้าวนะพี่เนาะ
ไม่มีครับ
จะกี่ปีมันก็ยังทนเสมอนะครับเนาะมันแบบสวยอะสวยจริงๆสวยจริงๆอันนี้ยอมรับเลยเพราะว่าวันนี้มันโดดเด่นเข้าตาเพราะว่าหนึ่งคือลายอย่างนี้มันสวย เดิมๆยันเบาะนะฮะ เดิมยันเบาะเลย แล้วก็มีอีกหลายรุ่นที่น่าสนใจนะอันนี้ก็จะเป็น
อาร์ จี วี
อาร์ จี วี หรือ อาร์ วี จี บ้านเรา
อันนี้ก็เดิมครับเดิมโรงงานนะฮะซี่ยังซี่เดิมโรงงานนะครับ
ที่เดิมโรงงาน
ล้อ ล้อเดิมโรงงานซี่เดิมโรงงานซี่ลวดโรงงานเลยครับ
โอ้โห
ยังไม่เคยเปลี่ยนซี่ลวดแม้แต่ครั้งเดียว
งั้น มันเหมือนกับว่าจริงๆเราจะเปลี่ยนให้มันใหม่ก็ได้แต่ว่าแต่ว่าไม่เอา
ก็ได้ครับ แต่มัน มันไม่ได้อารมณ์ไม่ได้อารมณ์รถเดิม
บางคนเขาชอบเนอะมันโอสคูลไม่เนาะมันแบบว่าความเก่าๆอันนี้ก็ผ่านการใช้งานก็จะมีล้มล้มแปะล้มอะไร
ครับ ใช่ครับ
โอ้ทุกอย่างคือท่อเธอทุกอย่างเดิม
เดิมทุกอย่างครับ
เดิมยันโครงทุกๆอย่างจริงๆนะครับ สมมุตินะพี่สมมุติสมมุติสมมติว่ามีคนมาถามซื้อพี่ขายไหม
ไม่ขายครับ
ไม่ขายจริงเหรอ
ไม่ขายครับ
แล้วถ้าผมเอาเงินแสนหนึ่งมาซื้อพี่คันเนี้ยพี่ขายไหม
ไม่ขายครับ
เฮ้ยดูดิ
ขาย
ไม่ยอมขายอ่ะ
ขายไปไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาคืน
คันละเป็นแสนไม่ยอมขาย คือมันมันหาไม่ได้ใช่ไหมพี่
หาไม่ได้แล้วครับหาไม่ได้แล้วครับคือรถ
เออ
รถเราปั้นใหม่อ่ะ
ครับ
มีตังค์อ่ะปั้นตอนไหนก็ปั้นได้อะแต่รถเก่าสภาพโรงงานเนี่ยเรามีตังค์ไปขอซื้อเขาไม่ขายเราก็ไม่ได้ครับ
อืม ครับ เนาะต่อจะให้ให้แพงยังไงเขาก็ไม่ขายเขาก็คือไม่มีสิทธิ์ใช้คำนี้โอเค
เขาไม่ขายครับ ไม่มีสิทธิ์ครับ แต่รถปั้นน่ะเรา
เข้าใจตรงกัน
<laughs> รถปั้นเราปั้นตอนไหนก็ได้มีตังค์เราทำตอนไหนก็ได้
เออ เออจำไว้นะครับคนเล่นรถเก่าทุกๆคนนะฮะยิ่งถ้าสมมติว่ามันอยู่ที่ใจนะพี่เนาะ
ใจครับใจครับ
ว่าเออว่าเราชอบแบบสมมุติว่าชอบเดิมๆอย่างนี้ก็ไม่สมควรขายอ่ะ
ไม่ครับ
เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้ว
หายไม่ได้แล้วครับ
ถ้าพี่ไปเจออาจจะไม่กี่หมื่นแต่ว่ามันมันไม่ใช่เดิมแล้วใช่ไหม
ไม่ครับไม่เดิมแล้ว
มันทำมาหมดแล้ว นี่นะครับคือเสน่ห์ของการที่สะสมนะคนเขาชอบ ถามซื้อเป็นแสนไม่ยอมขายให้ตายเลย สรุปไม่มีอะไรขายเลยที่นี่
ไม่ครับ
อุตส่าห์มาแม้กระทั่งของสะสมนี่ก็ไม่ขาย คือเหมือนไม่เดือดร้อนนะพี่เนาะ <laughs> ไม่เดือดร้อนอ่ะนี่เทปเลยต่างๆนี่ ไม่มีการขายหมดเลยนะแต่คันนี้สวยเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันทีหลังนะฮะเราไปไล่ค่อยๆดูกันไป ไม่มี แอล เอส หรอครับ
ไม่มีครับยังยังยังไม่มีคันไหนถูกใจ
ไม่มีแอลเอส อืมถ้าถูกใจนี่คือต้องเดิม
เก็บมีแน่นอนครับ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นบีดนะฮะเป็นสไมล์อันนั้นก็เป็นอะไรคิตตัน
บีด คิตตัน สตาร์ทมือด้วยฮะคิตตันสตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
อันนี้ก็สตาร์ทมือคิตตันสตาร์ทมือฮะอันนี้ก็สมายสตาร์ทมือ
อ้าว สตาร์ทมือทั้งคู่
ทั้งคู่ครับ
โอ้โหนั่นแสดงว่าเหมือนคอนเซปต์ในการเก็บรถของพี่นี่คือต้อง
ต้อง limited
limited edition โอเคเข้าใจละ เพราะว่าสตาร์ทมือมันก็หายากเนาะ
หายากครับหายาก
อือหือ
อย่างบีคันนี้ก็เดิมเดิมทุกอย่างครับสีเดิมดู
อ่า
คิวหน้า
ครับ
ติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างฮะสีเดิมโรงงานครับ
ทุกอย่างเดิม โอ้โหสุดยอด
แดดคันนี้ก็เดิมครับ
อืมสมมุติว่ามีคนมาแถวเนี้ยอันนี้พี่อยู่ที่อำเภออะไรนะฮะ
เดิม อำเภอแก้งสนามนางครับโคราชครับ
โอเคก็คืออยากมาดูยินดี
มาได้ครับยินดีครับยินดีต้อนรับครับ
ยินดีให้ดู สำหรับคนที่แบบว่ารุ่นใหม่หรืออาจจะเป็นรุ่นเก่าที่ไม่เคยเห็นรถแบบสไตล์แบบเดิมๆซึ่งอาจจะมีไม่มากมายนะแต่ว่าผมว่ามัน แต่ละคันมันมีที่มานะพี่เนาะ
ครับ
แต่ละอย่างนี่โอ้โหบอกเลยมูลค่าไม่ตีราคาไม่ได้อะเพราะว่าเขาไม่ขายนะฮะก็มีหมดนะครับนี่เหยี่ยวเหยี่ยวน้อยออกมาจากแบ็คเบิร์ดนะฮะ ก็
อันนี้มี หนึ่งพันห้าร้อย คันทั่วประเทศ
หนึ่งพันห้าร้อย คันถือว่าหายากมาก
ผลิตออกมาหนึ่งพันห้าร้อย คันครับ
อือหืออันนั้นก็โปรอาร์ม
จะมีสองสีสีเขียวกับสี
สีส้มส้ม
สีส้มครับ
อันนี้สีส้มสีเหมือนชานะพี่เนาะ
ใช่
อันนี้ก็สวยนะครับ จอดเทียบกับโปรอาร์มแต่ว่าโปรอาร์มดูสปอร์ตกว่านิดหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของเบาะ นี่ก็เซอร์อันนี้ เอส อี แท้ใช่ไหม
เอสอีครับแท้ครับ
อันนี้ยิ่งหายากเลยครับ
แซด เอ็กซ์
อันนี้เป็น แซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ นี่เนียบมากนะฮะเนียบมาก แต่ละคันนี่ดูแลในการทำทุกคันทุกขั้นตอนใช่ไหมฮะ
ทุกคันครับน็อตทุกตัวครับ
คันไหนบ้างที่ทำสีใหม่ฮะ
ก็จะมี คันนี้ครับ
อืมเนียบมากเนียบมาก
คันนี้ คันนี้ก็ก็ก็คันนี้ครับ
เนียบจริงเนียบจริงขออนุญาตรูปโอ้โหเนียบจริง ส่วนนอกนั้นไม่ได้ทำใช่ไหมฮะ
ก็ เอ็ม โป กับ ที แซด ก็ทำครับ สองคันนี้ก็ทำครับ
อ๋อ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมครับ
ครับ
ห้าคัน เพราะว่าอันที่ทำสีเราก็ต้องมีด้วยนะพี่เนาะเพราะว่ามันมันหาเดิมไม่ได้จริงๆอะไรที่
มีครับ มันหาเดินไม่ได้ครับ อย่างอย่างอย่างคันนี้มันเป็น
ฮะ
ที แซด อาร์ ปี สองพันเป็นตัวสุดท้ายนะครับ
ครับ
คือเราจะหาสภาพที่แบบสวยๆมันหาไม่ได้แล้วเราเราเลยต้องทำสีครับ
ปีสองพัน
ปี สองพัน ครับตัวสุดท้ายครับ
เขาดูยังไงครับเขาดูยังไงฮะ
ก็
หนึ่งคือลาย
หนึ่งที่เรือนไมล์ครับเรือนไมล์เขาจะมี อยู่ที่สองร้อยสี่สิบกิโลเมตร ครับ
นะฮะสองร้อยสี่สิบนะครับ ดูนะฮะ
ส่วนปกติ ที แซด ทั่วไปจะมีอยู่แค่สองร้อยยี่สิบครับ
ใช่ครับแล้วก็ไอตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
มันเป็นไอตัวกระจกครอบปกติจะไปเปลือยอยู่ตรงนี้นะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ท่อไอเสียฮะ ท่อไอเสียปลายท่อมันจะติดกัน กับตัวท่อไม่สามารถ
จะไม่สามารถแยกได้
ไม่สามารถแยกปลายได้ครับ
อ๋อปกติถอดได้นะพี่เนาะ
ปกติจะถอดได้ครับ
โอเคครับคนไม่รู้ก็รู้ไว้
แล้วอย่างก็เป็นฝาถังครับ ฝาถังเขาจะเป็น
อ่าฝาถังครับผม
เหมือนพวก แอล เอส พวก อ่าบีดครับมันจะถอดออกมาหมดเลย
อื
มันจะไม่มีน็อตขัน
ม โอเคอันนี้คือข้อแตกต่าง
พิเศษของมันปี สองพัน แล้วก็
ปีสองพัน
เสื้อเขาจะเป็นเสื้อของ ที แซด เอ็ม ครับเสื้อสูบ
เสื้อ ทีแซด เอ็ม
เสื้อ ที แซด เอ็ม ครับ
เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะว่าเสื้อ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม ต่างกันยังไงมันจะมีรูปทรงตรงฝาที่ไม่เหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฝาไม่เหมือนกัน แต่ถ้าใครสงสัยเรื่องของเรือนไมล์ ที แซด อาร์ ตัวเก่าก็จะคล้ายๆตัวนี้นะพี่เนาะ
นี่แหละคล้ายๆกันเลยคล้ายกันเลยครับเหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ส่วนเมื่อกี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะฮะเอาง่ายๆ
ครับ
คันนี้
แต่เหมือนกับ แซดอาร์ เลย
คันนี้รู้สึกว่าก็สุดเหมือนกัน คันนี้น่าสนใจมากอยากจะเจาะรีวิวแบบเดียวๆนะครับทุกๆคนเคยเห็นสภาพขนาดนี้ไหมดูดิ อันนี้คือของแต่งยุคเก้าสิบใช่ไหม
ของแต่งครับยุคเก้าสิบครับ
ถ้าสมัย
อันนี้มี สมัยก่อนถ้าเป็น
ครับ
คนอายุสี่สิบกว่าก็จะรู้จักครับว่าเขาคืออะไร <laughs> แต่
มันคืออะไรครับพี่อธิบายผมฟังหน่อย
มันคือ ครอบฝาครอบดิสเบรกครับผม
อืมสมัยก่อนถ้าไม่มีนี่เชย
เชิญครับ
โอ้โห
<laughs> แล้วก็ เหล็กกันลาย
อ๋อสุดยอด
เป็นเอกลักษณ์เก้าสิบครับ เหล็กกันลายครับ
สุดยอดสุดยอดต้องมีนะครับ
ต้องมีครับ
คือตรงรุ่นมากคือทำมา โอ้ยสุดสุดในโซนนี้ผมว่าสุดใน ถือว่าถ้าสภาพขนาดนี้นะพี่ผมว่าอันดับต้นๆเลยนะของประเทศเพราะว่าดูแล้ว ไม่ค่อยเห็น แล้วมันมีน้อย
หายากครับรถมันมีน้อยครับ Z แซด อาร์ รถมีน้อยอันนี้เป็นแซด
ทำ
อาร์ ตัวแรกเลยครับ
ทำไมถึงมันมีน้อยครับพี่
เพราะรถมันสมัยก่อนรถมันก็
ครับ
ราคามันสูงจะสูงกว่าแดดสูงกว่า
ครับผม
L
อืม
แล้วพูดถึงเรื่องความหล่อของเขาเขาเขาจะจะแพ้แดดแพ้
ครับผม
L ครับ
เนาะ
เขาจะไม่หล่อเขาเขาจะไม่สมัยนั้นเขาไม่หล่อครับรถมันก็เลย ถูกผลิตออกมาน้อยมากเลย
เพราะว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเรื่องยอดขายโอเคนี่คือโจทย์นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วทีนี้พอมาถึงยุคนี้เขาก็เคยเป็น สิ่งที่หายากไปแล้วครับ
แล้วสุดท้ายก็กลายมาเป็นสิ่งที่ราคาสูงจำไว้นะจำไว้นะฮะ
สูงแล้วครับตอนนี้สูงมากครับ
ไฟท้ายก็สวยไฟท้ายคู่แบบนี้
เบิกใหม่หมดครับเบิกแท้ใหม่หมดครับ
อ่าเดี๋ยวกลับไปก่อนพี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> มาดูกันต่อไป
<laughs>
เอ้ย
เอ่อ
พูดแหละไหมคน
อันนี้พ่อพ่อ เค อาร์ ครับเนี่ยคอสโม
คนรักรถคือจะรู้กันนะเขาจะแบบพูดได้เรื่อยๆครับของแบบนี้คุยได้ทั้งวันนะพี่เนาะใช่ไหมครับพี่เด
ครับคือได้ทั้งวันครับ
คุยได้ทั้งวันนะผมบอกแค่นี้แหละ
คันนี้ผมได้มาเนี่ย ผมเห็นรถ คันนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กอายุประมาณ เจ็ดแปดขวบ
ครับผม อ่าฮะ
เป็นรถของของครู
ครับคือคันนี้เลย
ใช่ครับคันนี้เลยครับผมเห็นแต่ผมเป็นเด็กเลยรถคันนี้
เหมือนฝังใจใจวัยเด็กว่าเราเห็นมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะ
เข็มตั้งแต่เด็กครับ
คือเดิมจริงๆพี่โอ้โห
ไปถามซื้อแกไม่ ไม่คิดว่าแกยังยังจะเก็บรถคันนี้ไว้อยู่แกเก็บไว้ในโกดังหลังบ้านแบบรกๆแบบนี่มากเลย
โอ้โห สุดท้ายก็ได้มา
ก็สามสิบกว่าปีแล้วฮะรถคันนี้ครับ
ครับดูเรือนไมล์ดูอะไร ซึ่งแต่ละคันเนี่ยมันใช้งานได้หมดจริงไหมฮะ
ใช้งานได้หมดทุกคันครับ
ใช้งานได้หมดทุกๆคันนะฮะจำไว้ดูไว้นะครับ นี่คาวาซากิคอสโมนะครับรถกระเทย Full Fairing รุ่นแรกในประเทศไทยและเป็นรุ่นเดียวด้วยใช่ไหมฮะ
รุ่นเดียวครับ
รุ่นเดียวเอาขอดูชัดๆหน่อยสวยครับสวยสวย โอเค
เดิมทุกอย่างฮะสีเดิมทุกอย่างเดิมหมด
สวยครับพี่สวยมากมันดูแปลกอะเพราะว่าผมว่าขี่ไปไหนนี่คนมองเยอะแน่ๆเพราะว่ามันหายากนะฮะคอสโม
เด็กรุ่นใหม่เห็นก็ไม่รู้จักแล้วครับ
ไม่รู้เรื่องครับ ผมก็ นั่นแหละเพิ่งมาอีสานผมถึงจะเคยเห็นเพราะว่าภาคเหนือไม่มีนะฮะที่พรมที่แพร่ไม่มีจริงๆนะครับ
อันนี้ก็ เอส อี ครับ เค อาร์ เอส อี
เอส อี แต่ละคันอย่าถามเลยนะฮะว่าขายไหมไม่ไม่ต้องบอกพูดไม่ต้องพูดก็รู้นะอันนี้ ดี บี เอส รู้สึกว่า ดี บี เอส นี่โดนจับ เห็นไหม
<laughs> ใช่ใช่
ดีเวสโดนจับพี่โอ้ย
เออ ต่อไปอ่ะแพงแน่ครับท่อ ดี บี เอส
ใช่ครับพี่
รีบหาเก็บไว้เลย
โอ้ผมก็ลืมซื้อไว้อะพลาดเลยนะฮะ นี่นะฮะอันนี้ตัว เอฟ เอส เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ นะฮะสีเดิมมันสีส้มนี่นะครับดูง่ายๆก็รายละเอียดต่างๆซึ่งแต่ละคันเนี่ยเฉลี่ยมาแล้วนี่พี่ว่าปั้นหมดไปเยอะไหมครับสมมติว่าที่ว่าทำสีใหม่อย่างอ่ะ N Pro Arm คันนี้หมดเท่าไหร่
เอ็น Pro Arm คันนี้ซื้อรถมาก็ก็สูงนะครับ
ครับ
มาปั้น
ประมาณเท่าไหร่
หมด ประมาณสามหมื่นได้ครับ
สามหมื่นได้
ไม่รวมราคารถ
ไม่รวมราคารถโอเค
ครับผม
ราคารถนี่ก็สองกว่าเกือบสาม
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะฮะ ส่วนแดดนี่ก็ทำใหม่หรือว่าเดิมครับ
ไม่ครับเดิมครับเดิมโรงงานครับ
อ๋อแดดนี่ก็เดิม
เดิมโรงงานครับ
เมื่อกี้ผมผ่านไปได้ยังไงวะเนี่ยใช่ละดูสีก็รู้ละซีซีอย่างเงี้ยคือธรรมชาติของเขานะฮะ
สีเดิมโรงงานครับ ใช่ครับ
โอ้ยมีแต่ของเดิมโรงงานทั้งนั้นเลย
ล้อดีดีทุกคันครับ
ล้อดี ไอ ดี ทุกคัน
รถในนี้ล้อดีดีทุกคันครับ
แต่ยกเว้นนี่พี่พี่ไม่ใส่ดี
อันนี้รถเดิมไง
พี่ไม่ใส่ ดี ไอ ดี อ่ะ
ก็เนี่ย
อ๋อกองตัวนั้นกองตัวนั้นกองนั้น
<laughs> ก็รอ
ก็ในการสำรวจในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับรถต่างๆที่เรียกว่าตำนานซึ่งหาดูยากในท้องถนนในสภาพแบบนี้ผมพูดตรงๆเพราะว่าอย่างบางคนเขาเน้นใช้งานไงมันก็เสื่อมตามกาลเวลาใช่ไหมแต่นี่คือโอ้ยกี่ปีก็ไม่เสื่อมนะพี่เนาะเพราะว่าพี่พี่เล่นไม่ขับเลยอะ
ไม่เสื่อมครับ ไม่ขับครับไม่ขับครับไม่ขับครับ
ดูมวยแล้วก็นั่งมองก็ happy แล้ว
happy นะมีความสุขครับ
โอ้โห อะไรจะปานนั้นนี่นะความสุขทางใจที่ทุกคน
ยางก็จะเป็นมิชลินทุกเส้นครับ
ต้องลองดูฮะต้องลองสัมผัสดูเนาะของนี้เนาะพูดพูดเยอะไม่ค่อยได้เพราะว่าต้องให้ลองเขารู้ให้เขารู้เองว่ามัน happy ยังไงนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณที่ให้ดูสภาพโดยรวมในวันนี้นะครับพี่ขอบคุณมากจริงๆนะพี่เดย์
ครับ
ไว้มีโอกาสถ้ามีโปรเจกต์เจ๋งๆเดี๋ยวอาจจะมา มาดูนะฮะ ขอบคุณมากนะครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับไอการรีวิวที่แบบว่าโดยรวมนะองค์รวมต่างๆเพราะว่า เราได้มาอีสานถือว่ามาดูของดีเพราะว่าทางอีสานรู้สึกว่ารถสองจังหวะมันก็
เยอะ
เยอะนะพี่เนาะ
เยอะมากครับ
เยอะมากๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์ให้กันหน่อยนะฮะกดแชร์กันด้วยนะฮะ โอเคครับงั้นไปเจอกันใหม่นะครับผม